โอเคเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับวันนี้ก็มาต่อกับ Typoman part ที่ 2 เลยดีกว่า มันมาเริ่มที่ตรงนี้นะฮะเอ้ยอันนี้ขยับได้ ลืมไปแล้วว่ากด space bar นี่ก็ดันไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนะมี ONE 1 1 ชิบหายเจอรั้วก็แค่เอาอันนี้ออกเองเดี๋ยวนะมันจับยกขึ้น อ้าวไม่ได้เหรอวะ on ไงคำว่า on เนี่ย ไม่ได้เหรอ อะไรวะอ๋อมันมีตัว P อีกตัวหนึ่งนี่หว่า เฮ้ย มันมีตัว P อีกตัวหนึ่งครับ โอเคไปได้เอาตัว P มาแล้วกลายเป็นคำว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ pen อ๋อ open ยังไงล่ะเอ้ยคิดให้มันยากทำไม นี่ O อ่ะ open นี่แหละ โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรวะข้างล่างอะ G O B G E D เอาแล้วตัว D หายครับ ตัว D E D น่าจะหมายถึงอดีตอันนี้ไม่ใช่อดีตแล้วครับมันตื่นแล้ว เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ขออนุญาตหาคำศัพท์แป๊บนึงนะฮะ นี่หรือเปล่าต้องเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ถึงจะรู้ อ๋อแล้วถ้าเติม D ไปได้เนี่ย เติม D ไปไม่มีความหมายนะแต่ลบ D ออกแล้วหมายถึงหุบเหรออันนี้อะไรอะ โกรธทาน มันคืออะไรวะแคนยอนหมายถึงหน้าผาอะไรอย่างงี้ปะ หุบเขาเหรอปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไป ลุยต่อ โอ้เชิด ไม่เอานะ G O R G E ใช่ เอาเป็นว่าผมจะเรียกมันว่าไอหุบเขาแล้วกันนะ ไอสัตว์ประหลาดหุบเขา อ๋อคือเหมือนว่ามันหลับอยู่มันมีตัว D ข้างหลังไง ED แต่พอเอาตัว D ออกก็แบบกลายเป็นปัจจุบันแล้วอะไรอย่างงี้เอ้ยอันนี้อะไรเอาโดดไม่ขึ้น โดด คว้าใน ติ๊ง ทั้งหมดที่ฉันรู้ทั้งหมดที่ฉันเป็น ทั้งหมดนั่นที่ฉันหวังว่าจะเป็น ฉันติดหนี้เธอ หมายความว่าไงวะ ติดหนี้เธอนี่คือใครเธอนี่คือนางฟ้าที่มาช่วยชีวิตเราหรือเปล่า ก็น่าติดหนี้อยู่นะ โอ้ยเสียงเพลง ลืมไปฮะว่า part ที่แล้วเสียงโคตรดังเลย part ที่ผมเอาเสียงลงหน่อยแล้วกัน โอเคประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอะ ฟีด ผมว่าข้างล่างนี่ไปไม่ได้แน่นอน มันต้องโอ้ชิตโอ้โห หุยเร็วมากเร็วมากโหเมื่อกี้ตกใจเลยโอ้ยอยากเล่นหนังผีโธ่โอ้เนี่ยมีแล้ว ให้อาหารมันเหรอเอาไป เอานั่นก็กินไปแล้วไงก็ให้แล้วไง เอาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ นี่เป้านี่เป้าเราต้องให้ไอตัวโอแทนเปล่าวะ เฮ้ย หรือว่าตัวดี ผมว่าน่าจะตัวดีว่ะ นี่ไง นี่แหละเอาตัวดีไปให้ มันก็จะได้หลับไหลอีกรอบนึงไป เป็นอดีตไปซะ นั่นไงฮะตัวดีลงไปเติมแล้วอย่าพูดแรงกลัวนี่ไงตัวดีมันลงไปเติมแล้ว นั่นแหละ หลับเลยทีนี้ เฮ้ย ออนโอเค เกตเปิด ไป โหเสียงซาวดนตรีน่ากลัวกันเอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง แหม อยู่ตั้งนานไม่ถล่มพอเรามาปุ๊บถล่มเลยนะ อะไรกันครับเนี่ย แก๊ส เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ยเราขึ้นทันปะวะ เดี๋ยวโอ้โห อันนี้เหรอ span น่าจะแปลว่าระยะอุ้ย snap ตบปะเนี่ยไม่ใช่อันนั้น slap เอ้ยไม่ได้ผมว่าช้าไปผมว่าช้าไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ span snap เนี่ยมีการเล่นคำด้วยอย่างชอบเลย เฮ้ย ไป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  โอเค อันนี้ ถ้าลงข้างล่างน่าจะขึ้นมาไม่ได้ขอขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ โอ้ย คุมยากเหมือนกันนะ ตาเอ๋โอ้เดี๋ยว อ๋อมันขึ้นไปข้างบนได้ เฮ้ยโอเค มาฝั่งนี้ นี่มีให้เก็บฟิว ติดิง As a war god on everyone อะไรวะเนี่ย สำหรับทุกคนและทุกอย่าง ฉันที่ฉันรัก ฉันพยายามที่จะพยายามแข็งแกร่งแล้วก็แบกมันไว้ทุกอย่าง อะไรวะ as a war god นักรบกอล์ฟเหรอ เอ๊ะมันหมายความว่าไงวะ ผมไม่เข้าใจว่าไอ้คำนั้นนะมันหมายความว่าไงหุบเขาเหรอ คือมันอาจจะเป็นคำแสลงก็ได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันแปลได้ยากมากเลย <laughs> ขนาดแปล Google มันยังให้มาอย่างนั้นแหละ อันนี้ต้องเป็นคำว่าดาวแน่นอน เอ้ย ดาว นี่ เอา O ไว้ตรงนี้ D O W N เอี่ย บันไดลงมา แล้วอันนั้นอะไรวะนี่มี span กับ snap สองอันเลยแฮะOn ตรงนี้ต้องเปิดสวิตช์โยนไป โยนทำไมวะจริงๆนี้ก็ได้ โอ้แต่มันมีแก๊สอะ หูกว่าเราจะไปถึง เดี๋ยวนะ เราต้องดึงออกป่าวะ นี่อ๋อนี่ไง ดึงออกตอนมันขยายพอดี เดี๋ยวนะ แล้ว ไงต่อ เดี๋ยวนะถ้าลงไปเนี่ยนี่คือโดนแก๊สแน่ๆ เอ้ย พอดีพอดีพอดีเอ้ยแกไม่ทำงานอันนึงโอเคไปได้ไปได้อันนี้ไปได้ยังทันอยู่ยังทันอยู่ยังทันอยู่โอ้โหหน้าเริ่มเขียวแล้วหน้าเริ่มเขียวโอ้ย ผ่านผ่าน <laughs> ลุ้นเหลือเกิน โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มา ข้างล่างนี่ลงไปได้ปะเนี่ย มันดูเหมือนจะลงไปได้นะ เปล่าวะ แต่อีกใจหนึ่งก็ดูเหมือนลงไปไม่ได้ งั้นมันดูก่อนข้างหน้าเฮ้ยคลัช กับรัช มันจะคลัชเราแล้วครับเราต้องรีบรัชไป รัชเดินติดเดินติด เฮ้ยข้างบนมีให้เก็บอ่ะเดี๋ยว ขอดูก่อนมันคืออะไร อันเนี้ย price price คำนี้น่าจะแปลว่ายกย่องมั้งฮะเฮ้ย โอเค P R A I S E น่าจะประมาณนั้นโอเค ฉันสับสนที่ต้องยกย่องความเชื่อผิดๆของพวกเขา ฉันจะทำทุกอย่างด้วยพลังของฉัน ด้วยพลังทั้งหมดที่มี โว้วชิต <laughs> มันโดดติดนะโอเคอย่างน้อยก็เก็บไปแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ เอาไปไม่ได้เดี๋ยวออกไปจากแก๊สก่อน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเอาตัวสอนไปใกล้กัน ไปดันไป จะให้มันดันใกล้ๆอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะ ยกอันนี้ออกได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคำนี้ raise แปลว่าอะไรอ่ะ R A I S E อ๋อแปลว่ายกเฉยๆได้ โอเครู้เรื่องอย่างนี้นี่เองครับว่าแต่แล้วเราเอาตัว P มาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูกัน โอ้ยแก๊สมันเยอะไปป่ะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยมันกว่าจะไปถึงนะมันเอา <laughs> ตายเลยเดี๋ยว ผมว่ามันให้ตัว P มาเนี่ยมันต้องมีความหมายดิตัว P เหรอคำว่าแก๊ส เอาไปเติมข้างหน้าด้วยวะเป็นปากัส บ้าเหรอ <laughs> ปากัสแปลว่าอะไรกราฟเหรอ กราฟแปลว่าอะไรวะ เฮ้ย ดัน GASP เฮ้ยอะไรวะเหมือนจะอยู่ก็หายใจ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไร เอ้ย แปลว่าอะไรวะเดี๋ยว GASP ขอเข้านี้ก่อน โอ้ สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่และคนที่ตายไปแล้ว อันเนี้ย I will bear witness even if I risk the gas filling my own lung แม้ว่าแก๊สจะเต็มปอดของฉันก็ตาม I will bear witness แปลว่าอะไรวะฉันจะเป็นพยาน เหรอ witness คำนี้ ผู้พบเห็นเนาะโอเคแล้วไอ้คำว่า gas เติม p เนี่ยแปลว่าอะไร หอบ ฮะ หอบ what อาปากหายใจคงหมายถึงหายใจเฮือกใหญ่มั้งคงเป็นอารมณ์แบบเป็นกริยามากกว่ามั้งเนี่ยน่าจะอย่างนั้น โอเครู้เรื่องไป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  อุ้ยทันปะเนี่ย เดี๋ยว โอ้เชิด มัวแต่ลีลาอยู่ตรงนู้นเนี่ยเอาใหม่เลยปะโถ ไปขึ้นขึ้นขึ้น น่าจะรอดแล้ว โอ้ โห เหนื่อยแท้ อันนี้มันต้องลงมาแน่นอน นั่นไง ตามคาดโอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับ The Typoman part ที่ 2 ก็จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะมาสั้นๆแล้วพอขอฝากไว้คำหนึ่งก่อนไปฮะคำว่า heat ที่แปลว่าความร้อนนะฮะปะวะ โอเคถือว่าผมแปลถูกนั่นแหละฮะไว้เจอกันครั้งหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับวู้